มาครับ นี่นะครับเป็นขบวนสองห้าเก้านะครับ สี่โมงยี่สิบเอ็ดนะครับ ครับเริ่มลงครับคันปิดถนนแล้วนะครับ นะครับลงแล้วครับสัญญาณแจ้งเตือนครับ นะครับสองห้าเก้านะครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกครับวันนี้วันศุกร์นะครับ ครับไปเรียบร้อยแล้วครับ ซ่อมนะครับ สี่สองหนึ่งเจ็ดนะครับ เอาเอา โอ้ยรีบไปไหนเนี่ยโอ้ย คันดีนี่โอ้โหน่าสงสารแท้เลย รีบไปไหนของเขาเนี่ยโอ้โหซิ่งจังเลยนะไปนู่นแล้วนู่น โอ้รีบไปไหนแล้วชนหัว ล้มกระเด็นตายไปเลยเนี่ย ไม่รู้เรื่อง